สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์ 101 นะครับนะไสยศาสตร์ 101 วันนี้จะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมของภาคมืดภาคมารนิดนึงนะ ภาคมืดภาคมารเนี่ย เขาอยู่ได้โดยใช้ อุปทาน ใช้เวทนาใช้วิบาก ใช้ความติดขัดข้องคาของดวงจิตต่างๆทั้งหลายนะ ทุกขเวทนาทั้งหลายนะ ในการดำรงอยู่ของเขานะครับนั่นคือพวกนี้เขาจะมี อยู่2อย่างที่เขาทำเป็นประจำก็คือ การดูดพลังชีวิตนะครับการดูดพลังชีวิต นะทำยังไง นะครับ พวกนี้เขาใช้วิธีเหมือน ให้เราน้อมตามนะครับ อย่างเช่นจ้องตาบ้างมองตาเขาบ้างนะหรือไม่ก็ให้วัตถุ สิ่งของเป็นสื่อนะครับให้มาแต่คือตรงนั้นจะมีคาถาสะกดอยู่นะครับ แล้วก็หรือว่าพวกที่พวกชอบเอา รับของเข้ามาเนี่ยอย่างพวกวัตถุมงคลวัตถุอาคมอะไรทั้งหลายเนี่ยโดนทั้งนั้นนะครับโดนทั้งนั้นเลยนะ นั่นคือดูดเนี่ยเวลาดูดเนี่ยคือบางคนจะหมดแรง บ่อยๆแล้วหมดแรงนะครับ อีกประเภทหนึ่งคือดูด บุญบารมีเราไปหมดเลย นะใช้ ดูดไปนะครับใช้ คือใช้ พลังจิตของเขา อำนาจจิตที่เกิดจากพลังตบะฌานทั้งหลายนะ เขามีกำลังมากกว่าเปรียบเทียบเหมือนคนที่ตัวใหญ่ นะกำลังมากกล้ามใหญ่นะครับนะเขาก็บังคับเอาทรัพย์สินของเราไป บีบเอาดูดเอาพลัง ไปเป็นพลังของเขานะครับนะ นี่คือสิ่งแรกที่ภาคมืดภาคมารทำเป็นประจำนะที่ยิ่งบางทีพวกนี้นะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ มันยิ่งแจกของออกไปนะมันยิ่งดูดได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ดักดานอยู่นะ ใช่ไหมดักดานนะครับ มีอีกแบบหนึ่งก็คือ เขาจะผ่องถ่ายวิบาก ให้เรา ให้คนลูกศิษย์ลูกหานี่แหละนะ ผ่องถ่ายหรือว่าบางทีไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาแหละสัมผัสสัมพันธ์กันชั่วครู่ชั่วคราวแป๊บเดียว ถ่ายวิบากมาให้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ลำบากไปสิ ตามวิบากที่เขาถ่ายให้เหมือนไปขี้ใส่หน้าบ้านคนอื่นนะ ประมาณนี้นะครับนะพระพุทธพระมารจะใช้แบบนี้คือเอาของดีเข้าตัว เอาของเสียให้คนอื่นนะครับ เข้าใจไหมมันคือใครที่อยู่ในแวดวง เผลอเข้าไปหลุดเข้าไปอยู่ในวงจรของไสยศาสตร์ทั้งหลาย พวกหมอผีองค์ทรงทั้งหลายเนี่ยต้องระวังนะครับโดนอย่างเงี้ยทุกคนเลย นะครับที่มาเจอบทขอขมากรรมเรื่องคุณไสยมนต์ดำผมมันก็เจออย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละนะครับ นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าก็ทุกข์อ่ะแต่จริงๆมันเป็นวิบากกรรมของเรานะครับเป็นวิบากกรรมของแต่ละคนที่เคยทำมาก่อน ที่เคยดูดพลังชีวิตที่เคยผ่องถ่ายวิบากให้คนอื่นมาก่อน นะก็เลยโดนเข้าไปนะครับนะนั่นคือก็วิธีแก้ก็นั่นแหละมีบทขอขมากรรมอยู่นะครับใน ช่องร่มโพธิธรรมนะครับนะ YouTube เนี่ยแหละช่องร่มโพธิธรรมนะ เสิร์ชดูก็ได้นะบทขอขมากรรม สั้นคุณไสยมนต์ดำนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ ก็ลองขอขมากรรมเวลาขอขมากรรมก็ ยอมอโหสิให้อภัยนะครับนะมันจะได้คลายออกจากปมกรรมที่ผูกกันอยู่ระหว่างเรากับเขาอ่ะนะเข้าใจไหม ส่วนวัตถุทั้งหลายที่เป็นสื่อนะครับ สงสัยอะไรก็ทำลายทิ้งเลยครับทำลายทิ้งนะครับนะ หรือว่าถ้าจะเป็นรูปเหรียญพระเครื่อง อะไรก็ตามซึ่งไอ้พวกนี้มันเร็วขนาดที่ว่ามันเอาจริงๆนะมันเอารูปลักษณ์องคุณทั้งหลายมาทำของใส่ แล้วก็ให้เรามี นะครับ บางทีเหรียญเนี่ยเหรียญ10 บาทเงี้ย <coughs> นะมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์เงี้ย ก็รูปลักษณ์องคุณเหมือนกันนะครับนะ เอามาสะกด ให้เราเนี่ย คิดถึงมันอย่างเดียวเลยเงี้ยนะ กูคิดถึงมันตลอดเวลาเลย <laughs> มันจูงจิตไง มันทำได้หมดอะนะ ให้จูงจิตเพื่อให้ไปเสียเงินให้มันลาภสักการะอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้นะคือถ้าสงสัยอะไรก็ตามนะครับ เปิดบทขอขมากรรมเรื่องคุณไสยนี่แหละที่ผมบอกนะไปเสิร์ชหาดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะส่งสายลิงก์มาให้ด้วยก็ได้นะ เปิดแล้วก็เอาวัตถุทั้งหลายเนี่ยวางไว้ตรงข้างหน้าจอนะครับแล้วก็เปิดไปเลยล้างให้นะครับล้างให้นะ บทขอขมากรรมอะไรนี่มันจะออนไลน์ไปถึง คนทำเลยนะครับนะก็จะหมดแรงนะครับหมดแรงไปเองนะ แล้วก็เราก็ต้องรู้จักโพร่งนะถ้าใครไม่รู้จักโพร่งก็ไปดูใน สัจธรรมไลฟ์นะครับนะผมออกอากาศเกือบทุกวัน นะครับยกเว้นหลังวันพระวันหนึ่ง จะ พักหนึ่งวันนะครับนะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเป็นวิชาที่เรียกว่าไร้ตัวตนออกไปเรื่อยๆนะ พอไร้ตัวตนปุ๊บก็สะกดไม่ได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็ใช้บทขอขมากรรมแหละในการคลี่คลายไปก่อนนะ ตามนี้นะครับเดี๋ยวก็ จะได้รู้ไว้จะได้รู้ทันนะครับ คือไม่ไปยุ่งอะดีที่สุดนะครับเพราะว่าไสยศาสตร์นี่ มันแทรกซึมเข้าไปทุกวงการเลย ในทั้งพระสงฆ์ชีก็เป็นก็ใช้เหมือนกันนะ คือพวกนี้บางทีเหมือนกับว่าพอไม่มี ใครมาทำบุญน่ะไม่มีลาภสักการะอะไรเงี้ยจะเริ่มใช้วิชามารพวกนี้นะ ในการที่จะสะกด หาบริวารลาภบริวารสะกดมาเป็นบริวาร นะรวยๆหน่อยก็โดนนะเสียเงินเสียทองไม่รู้เท่าไหร่ นะครับใช่ไหม นั่นคือไม่ยุ่งได้ดีนะครับทำบุญแล้วก็แล้วเลย ไม่ต้องไปโชว์รวยหรืออะไรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดน อย่าไปเรียกอย่าไปให้ความสนิทสนมอะไรใครมากนะครับนะทำบุญแล้วก็แล้วเลยนะไม่ต้องไป จำเพาะเจาะจงอะไรเยอะนะเดี๋ยวเขาเกิดพิสมัยขึ้นมาก็จะซวยเอา โอเคไหม วันนี้ก็ไสยศาสตร์101นะฮะจบแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ